เพื่อสืบพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ นรก สวรรค์ โลกทิพย์ โลกนามธรรม พระนิพพาน นามธรรมเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่แนวความคิด แต่มันเป็นความเป็นจริงซึ่งเข้ามามีส่วนร่วมสัมพันธ์กับชีวิตจริงของพวกเราบนโลกมนุษย์นี้ และมันมีความสมดุลเกิดขึ้นอยู่ในวิถีปฏิบัติของพวกเรา เป็นวิถีปฏิบัติวิถีดำเนินชีวิตของพวกเรา มันมีสมดุลมากๆเลยนะครับ ความสมดุลของพระพุทธศาสนานี้สามารถถูกรบกวน ให้เอียงให้ล้มไปในทางใดทางหนึ่งได้ การรักษาสมดุลในพระศาสนาเป็นเรื่องที่ท้าทายพวกเรามากๆ วันนี้ผมก็อยากจะคุยในเรื่องของความเป็นไปได้ของการที่เราจะหลุด หลุดสมดุลนี้ไปในทางที่เรียกง่ายๆว่างมงายไร้สาระ อย่างเรื่องแรกที่ผมอยากพูดถึงคือเป็นปรากฏการณ์ในทำนองที่มีคนที่อ้างตัวว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ลงมาเกิด เช่น ถึงขนาดอ้างตัวว่าเป็นพระพุทธเจ้าลงมาเกิด อ้างตัวว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าลงมาเกิด เป็นพระอนาคามีลงมาเกิด เป็นพระอรหันต์ลงมาเกิด เมื่อเกิดขึ้นแล้ว คนเชื่อนะครับ คนที่เชื่อนั้นคือชาวพุทธด้วยนะครับ ที่ไปเชื่อ ไปมอบตัวเองเป็นลูกศิษย์ลูกหา กับคนที่อ้างอิงตัวอ้างตัวว่าแบบนั้นนะครับ อย่างกรณีเหล่านี้สำหรับผมชี้ชัดเลยว่าพวกเราขาดความรู้พื้นฐานในทางพระพุทธศาสนา นี่เป็นความรู้พื้นฐานเลยนะครับ ยังไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเลย ไม่ต้องวิเคราะห์ ไม่ต้องแยกแยะเลย เป็นแค่ความรู้พื้นฐาน พระพุทธเจ้ากลับมาเกิดใหม่ เป็นไปไม่ได้ พระอรหันต์กลับมาเกิดใหม่ เป็นไปไม่ได้ครับ คือคนที่อ้างเหล่านี้อ้างในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในทางพระพุทธศาสนานะครับ แล้วมีคนไปเชื่อ มันแสดงว่าเราขาดความรู้พื้นฐานอย่างชัดเจน นั่นคือความงมงายไร้สาระอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ แล้วผมเชื่อว่ามันยังจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตด้วย พระพุทธเจ้าของพวกเรานี้ พระองค์ท่านฝากพระศาสนาไว้บนดินแดนประเทศไทยของเรา พวกเราคนไทย พวกเราคนไทยพุทธ อย่างน้อยๆเนี่ย คนไทยพุทธควรจะต้องมีความรู้พื้นฐานในทางพระพุทธศาสนาพอสมควร พื้นฐานเลยนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงความการปฏิบัติด้วยนะครับ ความรู้พื้นฐาน ผมหวังว่าจะเข้าใจนะครับว่าความรู้พื้นฐานคืออะไร เช่น ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนไทยเนี่ย ความรู้พื้นฐานของคนไทยก็คือ เรารู้ว่าคนไทยใช้ภาษาไทย เราควรจะต้องอ่านภาษาไทยออก เราควรจะต้องอ่านเลขไทยออก ความรู้พื้นฐานในทางพระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน คนไทยควรจะต้องรู้ความรู้พื้นฐานเหล่านั้น เพราะว่าพระพุทธเจ้าฝากพระศาสนาไว้ที่แผ่นดินนี้ให้คนไทยช่วยกันดูแลรักษา ให้พระศาสนาอยู่จนครบ ห้าพัน ปี ถ้าคนไทยไม่มีความรู้พื้นฐานในทางพระศาสนา แล้วจะรักษาพระศาสนาได้อย่างไร ถ้ามีความรู้พื้นฐานเกิดกรณีปุ๊บเราบอกได้ทันทีอะ ทันทีเลยไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเลยว่าที่คุณพูดมานะมันผิด การปล่อยให้เรื่องที่ผิดจากความรู้พื้นฐานดำเนิน คือดันทุรังดำเนินต่อไปได้ในสังคมไทยเนี่ย มันไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ แต่มันเกิดขึ้น อีกกรณีหนึ่งเราสามารถหลงไปในทางงมงายไร้สาระได้ง่ายมากๆ เริ่มจากตัวอย่างเนี่ยขอหวย เรื่องนี้มันง่ายมันชัด และมันจะสะท้อนอะไรหลายๆอย่าง อย่างขอหวยกับเจ้าแม่ตะเคียน ซึ่งวิธีการที่นิยมกันก็คือจะเอาแป้งไปโรย แล้วก็ไปขัดหาเลขนะครับ บางทีก็มีผ้าสามสีไปพันไปผูก คือเจ้าแม่ตะเคียนที่ผมเคยพบเนี่ย สองสามท่านนะครับ ท่านจะมีลักษณะ คือตัวท่านสวยนะ การแต่งกายของท่านเนี่ยท่านงาม จากลักษณะที่ผมเคยพบเนี่ย ผมก็เข้าใจว่า ถ้า ถ้าคนจากโลกทิพย์หรือเทพจากโลกทิพย์เนี่ย มีลักษณะซึ่งหล่อสวย การแต่งกายงามเนี่ย มันสะท้อนได้ระดับหนึ่งว่าตัวท่านก็มีบุญ คือท่าน ถ้าคนเหล่านั้นไม่มีบุญเนี่ย จะไม่หล่อไม่สวย แล้วก็การแต่งกายไม่ค่อยงาม อีทีนี้ไอ้คนที่มันไปขอหวยกับเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย คือผมเคยไปอยู่ในบรรยากาศนั้น ตอนเด็กๆ ถูกผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพบังคับให้ไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนด้วยกัน ไปขอหวยให้ ไปหาหวยไปขอหวย ก็จำได้อะ จำบรรยากาศได้เลย เอาแป้งไปโรย แล้วก็ไปขูด ขูด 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 ให้หาเลข แล้วผู้ใหญ่ท่านนั้นก็คะยั้นคะยอ เห็นเลขไหม เลขอะไร เห็นเลขหรือยัง เห็นเลขหรือยัง เห็นเลขอะไร คือผมจำความรู้สึกได้ลางๆว่าผมไม่ชอบเลย ไม่ชอบจริงๆ ไม่ชอบบรรยากาศที่นั่น ไม่ชอบที่ต้องทำแบบนั้น ไม่ชอบทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น พอผมโตขึ้นมาหน่อยได้มีโอกาสระลึกถึงประสบการณ์นั้น อย่างตอนเนี้ยพอคิดถึงเรื่องนั้นเนี่ย ผมถึงพอเข้าใจบ้างนะครับว่าบรรยากาศที่ตรงนั้นเนี่ย มันไม่มีความสงบเลยอ่ะ มันคือคนที่ไปด้วยไฟ ไฟแห่งความโลภ ไฟแห่งความอยาก แล้วพอไปถึงที่นั่นไปไหว้เจ้าแม่เนี่ย เอาแป้งลงขูดเลขทำเลขกันเนี่ย ใจจดจ่อเป็นสมาธิ เป็นมิจฉาสมาธิอย่างเต็มที่เลยครับ อยู่บนพื้นฐานของไฟแห่งความโลภ อยากจะได้เลขไปซื้อหวย ที่ตรงนั้นเป็นที่ซึ่งมนุษย์ มาจากไฟ มาจากกองกิเลส เข้าไปรวมกันตรงนั้น อยู่ในกองไฟและจุดไฟกองกิเลส กองไฟมหึมา เพลิงแห่งความโลภ เป็นกองเพลิงแห่งความโลภกองใหญ่เลยนะครับ ส่วนตัวเจ้าแม่เองเนี่ย ผมเข้าใจว่าท่านคงเป็นเทพซึ่งมีบุญวาสนาพอสมควร ถ้าท่านไม่มีบุญวาสนาท่านก็คงไม่สวย ไม่มีเครื่องแต่งกายที่งามแบบนั้น ผมเข้าใจว่าบางครั้งถ้าท่านสามารถเอื้ออำนวยให้บางคนมีโชคมีลาภได้ ท่านก็คงช่วย สิ่งที่ผมอยากพูดถึงก็คือ ไอ้ปรากฏการณ์ตรงนั้นน่ะ มันเป็นกองเพลิงแห่งความโลภโดยแท้เลย คนเข้าไปด้วยความโลภ ไปอยู่ตรงนั้นก็เป็นจุดไปจุดเพลิงแห่งความโลภขึ้นที่ตรงนั้น ถ้าพวกเรายอมให้กองเพลิงนี้เข้าไปอยู่ในวัด ผมว่ามันอันตรายมากนะ วัดไม่สมควรจะเป็นสถานที่ซึ่งเราไปเราจะเข้าไปสุมไฟแห่งกิเลสทั้งหลายอยู่ในวัดนะ ไม่สมควรเลยนะ วัดควรจะเป็นสถานซึ่งเราที่ถูกไฟ ไฟแห่งรักโลภโกรธหลง รุมสุมทำให้เร่าร้อนมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ย เมื่อเข้าไปในเขตวัด มันควรจะดับไฟอ่ะ ควรจะสงบลงทั้งหมด หรือให้มันเย็นที่สุดเท่าที่จะเย็นได้ ปัจจุบันนี้วัดอาจจะเป็นเพียงสถานที่แห่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ ที่มนุษย์ยังพอคิดได้ว่า จะหนีร้อนไปพึ่งเย็นจริงๆเนี่ยไปวัด แต่ถ้าเมื่อไหร่ในวัดเองเนี่ยยอมให้มีการสุมไฟแห่งกิเลสนี้อย่างชัดเจนเลยขึ้นมาได้เนี่ย ผมว่ามันอันตรายมากๆ ถ้าจะมีเรื่องของการนับถือเจ้าแม่ตะเคียน ยกตัวอย่างนี้ไว้ชัดๆเนี่ยนะครับ ก็ให้อยู่นอกเขตวัด ให้เป็นเรื่องของศาลตรงนู้นศาลตรงนี้ไป แล้วก็ถ้ามีสื่อมวลชนนำเสนอข่าวก็พยายามอย่าไปโยงว่านี่เป็นเรื่องพุทธศาสนา มันไม่ใช่ มันไม่ใช่พุทธศาสนานะครับ นี่ก็เป็นความรู้พื้นฐานอีกเช่นเดียวกัน เราจะต้องชัดเจน พวกเราเนี่ยมันมีกิเลสอะชัดเจนนะครับ มีรักโลภโกรธหลง มีความต้องการสารพัด อยากได้ อยากมี อยากได้ตามใจเรา และวิธีที่เรานิยมมากๆก็คือไปอ้อนวอนไปขอเทพอะ แล้วในปัจจุบันเทพที่เรานิยมกันก็มีหลายองค์ซะด้วยนะครับ และที่ผมรู้สึกว่าน่ากลัวมากๆคือ หลายครั้งเนี่ย เราพบกับที่บูชาเทพเหล่านั้น ในเขตวัด เทพเหล่านี้ คือท่านคงมีท่านมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ อย่างเช่นถ้าเอาชัดๆเนี่ยเทพของสายฮินดูเนี่ยท่านก็มีมาตั้งนานแล้ว ผมใช้คำเรียกว่าเทพบรรพกาล เทพตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ ในสายทางตะวันตกของพวกฝรั่งก็มี ทางอินเดียก็มีทางจีนก็มีบ้านเราเมืองไทยเราก็มีนะครับ ที่นับถือผีถือเจ้าเข้าทรงอะไรพวกนี้มีมามีมาตลอดนะครับ ปรากฏการณ์นี้มีจริงๆ แล้วก็มีท่านเทพเหล่านี้อยู่จริงๆ เมื่อพระพุทธเจ้าท่านมาอุบัติมาบังเกิดแล้วนั้น ท่านเองยังไม่สามารถไปโปรด เทพเหล่านี้ได้นะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ผมใช้คำเรียกว่า เหล่าเทพนอกพระพุทธศาสนา คือตั้งแต่สมัยพุทธกาลเนี่ย พระพุทธเจ้าของเราท่านก็จะมีช่วงเวลาที่ท่านไปเทศนาโปรดเหล่าบรรดาเทวดาเหล่าเทพนะครับ แล้วก็มีเทพเป็นจำนวนมากมายมหาศาลนับไม่ถ้วนเลย บรรลุธรรมบรรลุพระอรหันต์แล้วก็มีเทพมากมายซึ่ง กลับเข้ามาสู่ทางอันถูกต้องเป็น สัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐินับถือพระพุทธศาสนาทำนองนี้นะครับ ขณะเดียวกันก็มีเทพอีกมากมายซึ่งไม่สนใจไม่เกี่ยว และเป็นเทพสายที่พระพุทธเจ้าของเราไปโปรดไม่ได้ก็มี นี่เป็นปรากฏการณ์เฉพาะตัวของพระศาสนาในยุคของเรานะครับ ผมอยากจะบอกว่า ก็ถ้าพระพุทธเจ้าไปโปรดท่านเหล่านั้นไม่ได้ เราต้องระวังแล้วนะครับ เราเป็นใคร เราจะไปโปรดท่านเหล่านั้นได้หรือ ให้ท่านกลับเข้ามาสู่ทางที่เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสมาธิ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ถ้าพระพุทธเจ้าพระบรมครูของเรา พระศาสดาของพระศาสนาของเรา ท่านยังทำไม่ได้อะ หรือท่านไม่ทำท่านรู้ว่ามันอยู่นอกขอบเขตแล้วนะ แต่ท่านปล่อยให้มีเทพนอกพระศาสนาเหล่านี้อยู่ เราต้องระวังข้อความจริงอันนี้นะครับ ต้องไม่ลืมว่า ไม่มีทางที่ท่านเหล่านั้นจะกลับมาอยู่ในพระพุทธศาสนาไม่มีทาง ไม่มีทางระวังให้ดีนะครับ ต่อเนื่องจากอันนี้ ในเมื่อท่านจะไม่เข้ามาสู่พระพุทธศาสนา แล้วเรา จะเอาเข้า จะนำพวกท่านเข้ามาตั้งศาลอยู่ในวัดเนี่ย นี่อันตรายมากเลยนะครับ เรากำลังนำเทพนอกพระพุทธศาสนา เข้ามาตั้งอยู่ในเขตพระพุทธศาสนา ด้วยการกระทำของพวกเราเอง ผมต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่า เทพบรรพกาลเนี่ย ท่านเทพเหล่านี้ท่านมีลักษณะเฉพาะตัวบางอย่าง เช่น มันจะชัดเจนมากนะครับ คือท่านชอบให้เป็นที่เคารพนบไหว้ของผู้คน ท่านชอบ ท่านชอบมากๆ แล้วตัวท่านมีอำนาจอยู่แล้ว มีฤทธิ์ ท่านเป็นเทวดานะ เป็นเทพนะ ท่านก็มีฤทธิ์มีอำนาจของท่านอยู่แล้ว พอมีคนไปเคารพนบไหว้เนี่ย มันเป็นการไปเพิ่มฤทธิ์เพิ่มอำนาจให้ท่านนะครับ ท่านก็จะยิ่งมีฤทธิ์มีอำนาจมากขึ้น นี่เป็นลักษณะตามปกติของบรรดาเทพพวกนี้นะครับ ท่านชอบให้มีคนไปเคารพนบไหว้ ท่านชอบเครื่องบูชา เครื่องสักการะบูชา หรือบูชายัญ หรือถวายบูชา เพราะฉะนั้นจะต้องมีการบนบานศาลกล่าว มีการเอาเครื่องบูชาไปถวาย แล้วท่านจะตอบแทนด้วยนะครับ ท่านจะตอบแทนในลักษณะที่ท่านจะมองเองว่า สมน้ำสมเนื้อกับเครื่องบูชาที่เอาไปให้ท่าน ถ้ามองจากเราสายพุทธเนี่ย การตอบแทนของท่านก็คือ ท่านช่วยเร่งวาระบุญบางอย่างได้ ให้เกิดกับเรา แต่มันจะไม่เหนือกว่ากฎของกรรม คือท่านจะใช้กำลังบุญกำลังฤทธิ์ของท่านช่วยเรา เร่ง วาระบุญวาระโอกาสที่เราจะประทบ ประสบสิ่งดีๆนั้นให้เกิดขึ้นง่ายขึ้นเร็วขึ้นกับชีวิตของเรา แลกกับที่เราไปเคารพนบไหว้ท่านเป็นเทพ และไปถวายเครื่องบูชาให้ท่าน มีข้อแลกเปลี่ยนกัน ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่เคยเรียกร้องเครื่องบูชาข้อแลกเปลี่ยน ครูบาอาจารย์ของเราไม่เคยเรียกร้องสิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน ผมจำเป็นต้องพูดเรื่องพวกนี้เพราะว่า มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งของผมนะครับ คือท่านชัยวรมันที่เจ็ด ท่านสอนวิชาบางอย่างให้ผม ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเป็นวิชาอะไรนะครับ ได้มีโอกาสคุยกับท่านและท่านก็บอกว่า เหตุหนึ่งซึ่งทำให้อาณาจักรของท่านล่มสลายไปนั้น เป็นเพราะว่า เทพนอกพระพุทธศาสนาเหล่านี้ เทพบรรพกาลเหล่านี้ ได้เข้ามายึดพื้นที่ของพระพุทธศาสนา แล้วเกิดการปล่อยปละละเลย จนในที่สุดเทพนอกพระศาสนานั้น ยึดพื้นที่ทั้งหมดของพระพุทธศาสนาไปอย่างสิ้นเชิง ทำให้ถึงการล่มสลายของพระศาสนาในที่สุด เป็นคำฝากมาของครูบาอาจารย์ของผมท่านหนึ่ง ผมก็ขอเอามาเล่าสู่กันฟังต่อ ลักษณะแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ เทพนอกพระศาสนาในสายที่เป็นเทพบรรพกาล หรือทรงเจ้าเข้าผีเนี่ยจะมีลักษณะทำนองนี้ ท่านจะชอบให้เราไปเคารพนบไหว้ ท่านจะชอบเครื่องบูชา แล้วท่านจะตอบแทนเรา สมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่เราเอาไปถวายบูชาท่าน ถ้าเจอลักษณะเหล่านี้ให้ระลึกได้ว่านี่ไม่ใช่พระพุทธศาสนา นี่เป็นความงมงายอีกรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาได้นะครับ ถ้าเราเห็นว่าโอ้ยนี่มันมีปัญหามากนะเราก็ตัดทิ้งไปเลย มันตัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าในพระศาสนานี้เรามีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับนรก สวรรค์ กับโลกทิพย์ กับพระนิพพาน มันเชื่อมโยงกันจริงๆ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ความละเอียดอ่อนตรงนี้นะครับ ในโลกทิพย์นั้น มันไม่ใช่มีเฉพาะเทพในพระพุทธศาสนา ไม่ ไม่ใช่นะครับ มันมีเทพจำนวนไม่น้อยซึ่งอยู่นอกพระศาสนา เป็นเทพซึ่งพระพุทธเจ้าของเราไปโปรดไม่ได้ ถ้าพระพุทธเจ้าไปโปรดไม่ได้เนี่ย ให้เรามีข้อสรุปได้เลยว่า พวกเราก็ไม่สามารถไปโปรดไปเปลี่ยนใจอะไรท่านได้ ไม่มีทาง ไม่มีทาง เราทำไม่ได้ ขนาดพระบรมครูของพวกเราทำไม่ได้ แล้วเราจะไปทำได้ยังไง ไม่มีทาง ถ้าเราสำนึกได้ว่าเราไม่มีทางไปเปลี่ยนท่านได้นะ เราก็ต้องระวังแล้วว่า จะเอาท่านเข้ามาในเขตวัด เป็นเรื่องอันตรายมากๆ การที่เราจะสะดุดเอียงไปในทางงมงายไร้สาระ เป็นไปได้หลายทางมากๆ วันนี้ก็คุยถึงบางประเด็น เพื่อชี้ให้เห็นว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆ ประเทศไทยเป็นพื้นที่ซึ่งจะรองรับพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเรื่องพระพุทธศาสนาเป็นความรู้พื้นฐานที่เราคนไทยทุกคนต้องรู้ ถ้าไม่รู้แล้วเราจะรักษาพระพุทธศาสนาได้อย่างไร การเสียสมดุลไปในทางที่ความงมงายไร้สาระนี้ ผมว่าชี้ให้เห็นประเด็นเร่งด่วนที่สุดว่าความรู้พื้นฐานนั้นเราขาดเราขาดแคลนจริงๆ เรามีเป้าหมายที่จะสืบพระศาสนาจนครบ ห้าพัน ปี เรื่องที่เราจะทำ เราจะทำให้พระศาสนาอยู่ต่ออีก สองพัน สี่ร้อยสามสิบสอง ปี มันไม่ใช่แผนระยะสั้น ไม่ใช่ไฟไหม้ฟาง เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นพื้นฐานอันสำคัญมากๆ วันนี้เราเราคุยกันไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ